Do you know I want your love? Your love was made for somebody like me. Come on now.
โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่รายการ Mining o c o n t Gaming ครับ นี่ก็อยู่กับเอ่อ SNAKE BOARD ครับ SNAKE BOARD นี่ครับ SNAKE BOARD นี่คือเขาเล่นระดับเซียนมากเลยครับ <laughs> ระดับเซียนอ๋อมีการ
เกือบล้มไหม
เลี้ยวหลบด้วยครับ อ่ะขั้นยาก อ่ะ เลี้ยวหลบขั้นยากครับ
ตรงฟ้าให้มันแคบกว่านี้เลยก็ได้
อ้าวนั่นไง ขั้นยากอ่ะเลี้ยวขั้นยากเลย ตรงไหนอ่ะที่ยากอ่ะ ว่ามา
แบบนี้เหรอ
ตรงไหนที่คิดว่ายาก อ๋อ โหดครับโหด โหดจริงครับนี่อยู่กับตีนะครับตีนะครับตีน้อย อืมมืออาจสั่นนะครับ
พอคอมเมนต์เขาเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับ
อืม
ไหนเล่นโชว์หน่อย
อย่าว่า อย่าว่าแต่ผม
เจ้าของรายการเล่นโชว์หน่อย
กดยัง
กบแล้ว
โอเคครับก็ตามผมมานะ นี่ขั้นแรกก็แบบนี้ เฮ้ยย่อ เป็นไม่เปลี่ยนไม่ไหวนะ ผมเป็นค่อยเสีย
กงลองหมอบดิ ก้มอ่ะ ก้ม
ยาก พี่ไม่ชอบ
แสงโคกมืด
ไม่เคยเป็นแผลไม่เคยโดนอะไรตรงนี้เลย โอเคต่อนะครับจากที่ผมได้แผลนะครับ เจ็บเจ็บดากมากเจ็บสันหลัง ต่อนะครับ
อยากเห็นเล่นให้เร็วๆก็
ไปแล้วครับ เขากลับมาแล้วครับ ไหนเล่นโชว์เซียนดิ
เตรียมแบบไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวผม
ไปได้ใช่
หน้าด้านเนี่ยไปได้ ความหน้าด้านทำให้ตีไปได้
ไปแล้วครับ
ไอแอม
ไปแล้วครับ มาแล้ว ขอมาอย่างเร็วครับ อ๋อหลบดิจิตอลครับ เล่นแบบบ้านๆ เดินตามเขาไม่ทันครับ หลบแบบดิจิตอล ฟึบอ๋อ หลบแบบดิจิตอล โหนะครับ เมื่อไหร่จะตาผมเนี่ย
เรื่องความเห็นนะ
โชว์ลีลาตายัง
อักแล้ว
โอเคตาผมนะรอบนี้เอาจริงละ
เอาจริงไม่ใช่เครื่องมาล้มเลยนะ อ่า ตอนนี้ไปอย่างช้าๆ เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็ว
ใครก็ไปได้ ใครก็เล่นได้เว้ยสิ
ใครก็เล่งได้แต่กูเล่นไม่ค่อยเสี่ยงเลยนะ ล้มไปสี่ สเน็กบอกสังเกตได้ว่ามีแค่สองล้อ
ใช่ snakeboard บ้านไหนไม่สี่ล้อนั่นมันสเก็ตบอร์ดหรอก
แต่มันมียี่ห้อหนึ่งนะหกล้อ เงียบไปเลย โอ้ยเดินตามไม่ทันเนาะ เร่งเร็วๆดิ เดี๋ยวเลยเดอะแฟกอะ
พี่เล่นยาก มีเสียงด้วย
เสียงกึ้งกิ้งกึ้งกิ้งแปลว่ากูมึงชงนะ นี่ไงเพิ่งสังเกตไป มึงชงไปกี่นี้
มามาตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
ตรงนี้ก็ได้
พร้อมที่จะจบรายการหรือยัง
จบแล้ว
โคกนาง
โอเคครับก็ขอจบคลิปนะครับ อ่า มีอะไรอยากพูดกับแฟนๆบ้าง
ไม่มีครับ
อย่างนี้ก็ได้เลยครับ
ใช่
นี่ก็มี snakeboard ครับ นี่ snakeboard มันเล่นไม่ยากหรอกครับ
เล่นไม่ยากแต่มันฝึกไปห้าวันนะกว่ามันจะเล่นได้
ใช่ ใช่ครับ สวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีทุกคนก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค
On me. Come on now, follow.